สร้างปัญหาให้ประชาชนแก้เดี๋ยวนี้แหน่แฮงแย่ วุ่นวายวุ่นวาย วุ่นเป็นไห้ก็มาติดสร้างเดือนเก้า อีสมบ่อยากเว้า สิอยู่ต่อไปอีกนาน สิของกินไปอีกนาน สิพาคู่ไปอีกนานปานใดล่ะอีพ่อ สิพากันอยู่ต่อไปอีกจักปี กินเด้อ กินให้อิ่มให้พีเด้อ ซุมผีบ่เคยพ้อข้าวสาก พวกกะลีมีคำเอ่ย โอ้ย มีนั่นไก่โคตรพ่อโคตรแม่มันไปเนาะ โอ้ย มานั่นไก่โคตรพ่อโคตรแม่มันไปเนาะ ซุมนี้เอ่ย
ข้าขอโทษที่ลงมาช้า มัวแต่สวดมนต์และภาวนาถึงผีหลวงแห่งเมืองทิพย์อยู่ แต่ผีหลวงคงไม่รับรู้ เพราะภูตผีปีศาจที่นี่มันมีมากกว่า ขอขอบน้ำใจทุกท่านที่ให้เกียรติมาจัดการฉลองที่นี่ ย้ำเตือนให้เราชาวเมืองทิพย์ได้รู้ว่า บัดเดี๋ยวนี้ เราได้ตกเป็นทาสของเจ้าอาณานิคมที่ยิ่งใหญ่
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลา
Oh no, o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 h no.